กับอะไรจ้าถึงได้สะได้สวย
เนาะอันนั้นคาดหยัง
ว่าหมูแสบคือ
กินน้ำไม้น้ำไม้แทนน้องนี่พี่
จักแล้ว
เออมาสะพานบ่
เอาบูจักได้
หมุนเอาในเกาะของหมู
แหนงมันแซ่บดอก
รังของหมู
บ่
ยายแกมคืน
ระวังตก
น้ำไม้เลี้ยงน้องนะ
ต้มแต่คืน
อืม ก็ไม่บอก
มาจ้ากินข้าวเที่ยงจ้าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
หิวข้าว
สบายดี จังแม่นกินหยังหลายจังแ
มันก็ได้ มันของ เอาลงทุ่งนั่นจ้ะ มันจะปู
กระเป๋าไปใส่
เป็นพี่มอนจ้ะ
นั่นบอก
เป็นพี่ลงไปลง
ที่มัน
ขึ้นชุบไปเฮิงเนาะ ได้ยินแต่เสียงอีดอนมาปลุกเมื่อบ่เมื่อบ่ ของอยากนอนเมื่อยเนาะของเมื่อยของ แบบเมื่อคืนคืนก่อนก็เบิ่งหมอลำแล้วบัดตื่นแต่เช้าบัดนี้ไปเฮ็ดโรงทานแล้วก็เมื่อย กินดื่มก็เข้าหน่อยเดียวพี่น้องเข้าไปนอน
นอนกุโหลอยู่ ยันมาจากทำงานนำ
นอนดึง
นอนอยู่คุณบ่เมื่อคืน
มันก็มาเช้า
มันก็มา
มาเช้า มื้อนะลูกเพิ่น
แม่นบอก
แม่ก็นอนดึงลูกเพิ่น กระสอบเงินกระสอบทองเอ้ย
ลูกมันอยู่ไหน
คันคันสวยคันออกคอกสวยบ่ได้พี่น้องเอิ้นหาโห
แม
โห
่
เห็นเฮาย่างผ่านน่ะบ่ได้ได้เห็นเฮาย่างผ่านน่ะเอิ้น
แม่เพิ่นว่าโอ้ย
บอกว่ามันเคยออกแต่เช้าเอานั่นแหละ
แม่
สวยมันอยากไป
เล่นหนาวไปให้บ่ค่อย เจ้าอีร้อนได้ไปเอาเขาจูงไปหันโหมันแล่นไป
เนี่ย เจ้าเนี่ย
เอา
เว้ย
กล้วยอำมาลาไปเห็นบ่เทียบไปหากล้วยตะกี้กล้วยเพิ่น
โอ้ ลง
ช่วยเราแล้วเนาะ
ลงแล่นบ้านก็แล่นจะได้หอบลงทุ่งคง
เลยลูกแต่เช้า
ยุ่นราชมา ราชแก้ว
แต่หัวเพิ่นก็ยังบ่มีลูก
แล่นเนาะ
ช่วยเลี้ยงเพิ่นว่า มันจะมีลูกมีเต้า จึง ใหญ่ชื่อใหญ่เป็นมัน หายแล้วเป็นเนาะ
เลี้ยงว่าบ่มีลูกมีเต้า
มันบ่มี
อีอีเดียวหนักๆได้ตัวเดียวแล้วเลยเนาะ น่ะลูกมัน
เลี้ยงยังก็บ่มีลูก
เป็นน้ำข้น
จ้ะ
ผัวกับแม่ห้ามจ้างยังไม่ลูก
มันเป็นมันบ่
เอากันเลยได้อยู่ไปต้องทำ
อืมว่าเขาบอก
อืม
หวานหวานบ่ มันค่ะ เบิดบ่
ตัวเห็นของทานนะบ่
อย่าไปแจกเบิดบ่
มันบ่อยากมันอะไรหมดอื่น อ่อนอยู่
เบิ่งในหมากระสิ
คันมันมัน
เออหมาเขาบอก
ว่าเกิดมาเกิดเกิดมันเป็น
ก็หมักมันนะ แบบนี้
บอกแม่
อืม ไปแปลคือหมักอันนิดหน่อยฮะ
อืม
เพื่ออันหมักอันยาตัวแบบนี้ ยายัง
แม่นี่ใส่เราอยู่
ยาพี่หมอบ
นั่นดีนะเนี่ย
ตอนนั้นหมักคือ
หมากระกิน
หมักกะทิ หมักแบบ
ไม่ใช่อืม
อืมมันคือเหรอ
ใช่คือมันแข็ง
อือฮะ อืม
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 รู้ตอน
มองไป
เขากลับแล้ว
เอาผมจะเอาเอา เอามันบอกเนี่ย
ว่าจะไปเที่ยวอัน
มองสักพัก
ปากกแยงเนี่ยอัน นี่มองวันนี้ไปต่าง
เอาลอง
เขาอยากไปเอาหุ่นจังแล้วมันก็เป็นดอกมั้ย มันพวกยอนี่ พวกยอนะนะเขาที่
อืม
มีที่กระซ้อมดอกแซ่บ
งามงามฮะ
ในขางอันโป่งตรงพลัง ป่า เต็มหัว
มันจ้างมันจะเอาเบิร์ดป่าเลยหันอะไรเนาะ งามเลย
หน้าเขาอ่อนบนนี้แล้ว
ตอนบักพริก
เออนั่งเหรอ
เฮ้ยเขาจุกตึบมึงจะกลับเดี๋ยว ตายแล้วชูไปหาพระขยางก็บ่ได้บอกมันมาเอาอยู่คือก็บ่มา
แต่ก็อยาก
มาเพิ่นละคง งาชูคือบ่มีผักขะแยงคงเพิ่นขายหญ้าเนาะ
อืม อืมก็มันคือ
พวกขายหญ้าบ่มีเด้อ
อืม น่าหายใจตัวเขาเห็นมันง่ายมุ่นเนี่ยไป
ตายไปที่นี่ก็ตายไปที่นี่
มันตายเลย
จ้ะ ค่ะ
หน้าใหม่ไปคนเลยมี
มันว่าขาขาเข้ามา
นี่ก็มันปลูกอยู่นั่นนะ มันปลูกแค่ทางหนาวนะ
ไม่เห็นมาตัวละผูมันใบยางๆอะไรเนี่ย
กับผู้ก็บ่อยากมีเลยจ้ะ
อืม
ขายังมันก็บ่ยังมีเป็นได้แล้ว เออเออ
กบก็บ่อยากอยู่เนาะ กบก็บ่อยากอยู่
มีการที่มี
ตามมาโดนเกิดโลก
อ๋อ เขาขึ้นมาเนี่ยอาจจะเต็งกัน เอา พ่นเขาเต็งกบไว้เขาก็ไปเอา คือง่ายเถอะปะ อยู่ในกกปุ่นเขาแล้วเอาไปเอาแม่กบเขาเต็งกบไปนะแล้วเพิ่งก็เดี๋ยวมันไปแล้ว <laughs> แล้วมันยังอยู่ คนย่อเพื่อนเขาแล้วไปเห็นนครเขาแล้วก็เอามาเขาเต็งมาเลย
เปียกกันไม่มาเลยเนาะ เป็นเป็นตัว ตัวตัว แล้วไปซื้อเลยใจซื้อ ถึงตัวแล้ว ตาย
ให้เขาปี
อยู่ มันจะนี่ มันเป็น
เขาได้กบตกใหญ่
ตาเขาน่ะ
อ้อม
มันอยู่ในใจ
อ้อมกันอ้อม
อยู่ในนะอกนะ
แต่
พ่นนะ
กดอีกตรงนั้น
อืม
มันภาคเกษตรบ่
นอนเตะต้นนะนะ เนาะ
เนี่ย
ผักกระสูด
แม่บอก
มันเป็นปกติบอก ปกตินะคืออะไรบอก
นี่น้อง
ผักเกษตรมันก็มีไง
บ่ได้เก็บจักเทื่อ คือบ่เห็นงามบ่
จ้ะ
บ่มีฝุ่นเนาะน้องบ่มีฝุ่น
ตะกี้อยู่แต่ มีน้องเขาเข้ากันเลย
มาเลือกเลย
เอาไปวางกันเลย
จะลองนะคะเนี่ยลูกว่าลูกมึงว่ามันมีบ่มึงบ่มี
อ๋อ
มันบ่คือน้องกระจอกเนี่ย งาม
แต่
ดำเลย
อ่า
มันตกนี่งาม
ดูต่อยนะ บอกนะ
บ่น้องน้อยว่ามาครับ
บ้านลุงชายกับลายลาย
หลาย
บ่มีคนเห็น
ไม่ไงก็ไปบ่ไป
หลายคนอยู่ จะก็ที่จะ เบิดเลย
ไปบอกดู
น้อยลายมันไป
เออ
เขาพาถึงได้สิเบิด
นั่งบ่ได้
หลายขวด
ขาลิงขาเบิกขา
ขาดไม่ปวด ยา เนาะ
มันสิพาหมักโมกิน
อืม แมวมันกินยัน ไข่มันก็ได้ อืม
ปีนี้เพิ่นสิปั้นอยู่นี่ ปั้นอยู่นี่แม่นบ่ ปั้นแล้วเพิ่นก็สิเอาปั้นแล้วอัดปั้น ปั้นแล้วก็อัดเครื่องนะครับ
ดึงมัดยาวๆเขาอันนี้นะมันดึงมัด
สิปั้นแล้วอัดเฟืองแม่นบ่
แม่
อัดเฟืองมันไว้
อัดเครื่องใส่ขี้หมูเอา โอ้เขาเลี้ยงหมูเขาอยากได้เฟืองขี้งัว เพราะเออระบบจักต่ำเลยทางนั้นเขาก็สูง
ฮะ นี่ยังทางนี่
เพราะ ถึงเป็นหลังมันซักพ่อแล้วก็ปลูกทำนี่ละ เอาอย่างไรก็ได้เนี่ย
ได้เขาปลูกว่าตัวนี้
เอาเพื่อบ้านเพื่อเมืองเห็นว่าเขางามใช้ก็อยากได้กับปลูก
<laughs>
ปีกายนี่ก็เอาจนอ้อมพระครูเจ้า มันเอาไปแล้วเพราะว่าอุ้ยคือจะตายอยู่เพราะ
เออ
หน้าตัวบงามเนาะชี้ตายจะตกกัน
หน้าตัวบ่งามผัดตีว่าเขาบ่งามเนาะ บ่ใส่ผู้ผู้บ่ใส่พุ่นมันเถอะ
เขาพูดเพราะว่ามันใช่กระปุกอีกแล้ว
อืม
การเขา มันเป็นจิ๊บกว่าสอบ มันเจ้ากว่าสอบ แม่พ่อชี้กูเห็นมาทำนี่
อืม
ยังตาเลาะของเขาไปแล้วหาเลาะเขาปลูกงามนะ
ปั้นมื้อใดนะ
แล้ว
มือเฮ้อ
เอาแล้ว
มืออื่นบ่แล้ว มืออื่นมัด
เอามาแล้วก็เจ๊จะปั้น
เออมือฮือมันกันแล้ว มือนี้ก็มัด เกี่ยวมันแล้ว มือมือฮือก็ช่วย
มันหักมันอยากคืน
ลูกสาวเพิ่น
แม่นี่ดอกเอามัดน้อยๆจ้ะนะ มัดเข่าเกี้ยวให้กระติก ปวดบนแขนกลางคืนมาเลย ยังท่าอยู่ กันเยอะยาก
แล้วนี่กาวประมาณจักสอบพี่เริน
ปีนี้บ่
แม่น
ปีกายได้ห้าสิบห้าสิบ
นี่รอบรอบนี่
ห้าสิบปลายนะห้าสิบสองห้าสิบไปเลย
ทั้งเบิดนะ
อ่านี่นี่นะเขาเขาอันนี้แหละเฉพาะนี่ ปีนี้ดับร้ายของเก้าได้ชุดแถว
อืม
ปีนี้เอาแปดสิบ
ปีแล้วได้ห้าสิบปีนี้เสียแปด ปีแล้วรวมเบิดได้จักสอบ
ร้อย สามสิบหกสอบ
ร้อยสามสิบหก แต่นี่
ปีนี้มันที่หอดสามสิบแล้ว
แต่นี่ได้ไปแล้วเจ็ดสิบปลายสอบนะ
ได้ร้อยจ้ะ
สีไปรอบนะ
รวมเบิดสองเทื่อพอได้ร้อยเช้าแล้วปีนี้
ผลดีนะก็ดีพี่น้อง
สิกาจักสอบปั่นรอบนี่
สองร้อย
พันบ่ <laughs>
กะเจ็ดสิบสอบ
เก้าเจ็ดสิบ
บ่หลายหรอก ปีกายรุ่นห้าสิบก็ยังได้เนาะปีนี้รุ่นเจ็ดสิบบ่ได้บ่ ตื่นเช้าสอบหนึ่ง ปีกายนี่รุ่นห้าสิบก็ยังเป๊ะเลย ปีนี้รุ่นรุ่นเจ็ดสิบจำได้แล้วนี่นะ การันตีไว้ว่ามันสิเหลือมันสิเกินคาดอยู่
เมื่อวานเขาปั้นอยู่เที่ยงเทิงได้จักสอบบ่นี่
จักมัน ไม่จ้าจะเขาหิวมีจะรู้
แห้งมันเบิดเลย
ลงแป้เกี่ยวเขาลงเขากัน รอบเช้าไม่ได้ลงนะจ๊ะ มื้อนี้ก็น่าสิแล้วเรือบ่แข็ง ขนังวันคนเข้า แล้วอุสูตร ปีนที่เพิ่นเฮ็ดหน่อยพี่น้องเฮ็ดเขตเนี่ย เขตตูบเนี่ยเพิ่นลงมาหั่นนี่ นี่ แล้วก็กับเรือโน้นนั่น เรือขะดอโน้นบ่กี่ไร่ดอก เอิดเติดแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากนี้ไปก็ แห้งกุ้นๆแล้วบัดพี่น้อง เลี้ยวลงทุ่งก็สิบ่ได้ ซุ่มซ่ามหยังเลย จากที่ ได้ลงมาเรื่องอารามก็ได้ เกี่ยวเขาแล้วสาขุดกบแล้วบัดนี้ หาขุดกบขุดเขียด นั่นแหละแล้วแค่บ่กี่ให้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ของยายรุ่นนี่ โน่นนี่ของยายรุ่น โซนของพวกนางกับมันนี่ที่แล้วนี่ อ้อมพวก คล้ายๆตัวซีนะพี่น้อง <laughs> คล้ายๆตัวซี อืม แบ่งกันเฮ็ดผู้ใดเฮ็ด หม่องใดเคยเฮ็ดหม่องใดก็เฮ็ดหม่องหั้นนะพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดว่าของมึงของกูดอก เพราะว่าในเฮือนนี่เนาะในเฮือน สำลาก็อยู่กับเขาแม่น้องเมยเนาะ ก็มีพูดของคุณแม่ของยายบุญของซีหวานของน้องสาวนาง และพูดของนางอีก ส่วนพูดของบ่มีกับพ่อใหญ่เลินเฮ็ด พูดของนางก็แทงลงมานี่ ที่เขาเจ้าใส่อันนี้เด้อ ใส่ข้าวเจ้านี่ แถวข้าวเจ้ายาวลงเหยียดลงฮอดพู้น ซีมอนหรือพรชัยบุมาซอย เขารอบนี้ไปเออมันก็โอเคอยู่เด้อพี่น้อง แต่เบิ่งทรงๆบ่มีน้ำหนัก ง่วงก็บ่ได้ใหญ่ ซีมอนพรชัยมาซอย ทั้งพ่ออีกผู้ใหญ่ที่เหลือวะนะ มาซอยพี่น้อง บ่าวโอเร่มาช่วยอีกแรงจ้า <laughs> มามามาฮอดแล้วจะเมื่อ มาฮอดแล้วพัดสิเมื่อเว้ย โดยสบายดีเจ้า แล้วแต่เขาสู้กว่า <laughs> บ่ท่านมีแฟนบ่ท่านมีผู้สาวดิพี่น้องบ่เลย หมู่บ่อ่อย เป็นโสดทำไมอยู่ไปก็เศร้าเงาสวง ไม่คิดจะเอากระเทยเป็นคู่ควงเลยเลย สบายดี นอน ใครกินข้าวบ่ได้ฮะ
เดี๋ยวกินข้าวบ่ได้
ไม่ได้พวกกินข้าวบ่ได้ ประจำคือพรชัยมาซอยประจำมาซอยจนแล้วพี่น้อง พรชัย มาซอยจนแล้ว นี่แหละเลยซองซ้ำให้นะพี่น้องแค่นี้ นาที่แล้วอยู่ เกี่ยวนั้นตับนำ นางเคยตัดเลยเด้อพี่น้องเขา
ใครอยากได้เป็นลูกเขยบ่
<laughs> เอาบ่เอาบ่พี่น้อง นางเคยตัดเลยพี่น้องเขาบอกให้ตัดมันสะอยู่ เขาว่ามันมัดยากมัดลำบากตัดแบบมึงนี่พญาเลินว่ะ พญาเลินว่าไอ้นางว่ามึงตัด มึงไปมัดเองเด้อพญาเลินว่ะ <laughs> ตัดก็ได้เพื่องมันพี่น้อง ได้เพื่องนะไว้ให้วัว แล้วเขาแล้วนางก็จะได้ปล่อยลูกสาวแล้วบัดนี้ได้ปล่อยงัวแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกสาวนางก็ผูกไว้พูน แป๊บเดียวแล้วให้แป๊บเดียวแล้วให้ ปีนี้ทีมอนพรชัยเก่งเด้พี่น้องเก่ง ให้ค่าแห้งทุกเขาอยู่ บอกบอกแม่น้องทำว่าให้ทีมอนพรชัยใส่นะไม่เด้อ เงินว่ะ เสร็จแน่นอนเย็นนี้จ้า พี่น้องจ๋ามันลาพาจากกันแล้วจ้าก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ โดยสบายดีเจ้า สวัสดีค่ะ